สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับปีใหม่นี้นะครับพี่ๆน้องๆมีเครื่องเสียงไซส์หรือยังครับแต่ถ้ายังไม่มีนะครับผมแนะนำนะครับผมเป็นเจ้าตัว สิบสอง นิ้วเบิ้ลดอกคู่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมใบละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมใส่ให้เป็นดอกโครงหล่ออย่างดีเลยนะครับผมตัวนี้นะว้าวสวยงามนะครับผมก่อนที่เราจะไป เจาะลึกหรือว่าลงข่าวหรือว่าอธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะให้พี่ๆน้องๆได้ดูก่อนว่ามันสวยขนาดไหนนะครับผมอ่ะดูภาพรวมกันก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับผมภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับพร้อมเรียว สีดำสวยนะครับตัวนี้เป็นไม้อัดนะครับสีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับที่ทำให้นะครับผมว้าวสวยจริงๆนะครับผม อ่าพี่ๆน้องๆเป็นยังไงบ้างครับผมก็ให้ดูไปแล้วนะครับสวยไหมครับผม ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับ อ่าดอกเบิ้ลนะครับผมตัวนี้เป็น สิบสอง ที่บอกว่ารับงานกลางแจ้งนะครับผมที่ใครไม่อยากยกหนักไม่อยากยกไอ้พวกตู้แขนนะครับผมที่มันหนักๆสิบสองนิ้วนะครับผม อ่าแนะนำตัวนี้เลยนะครับตั้งง่ายนะครับผมยกขึ้นไป turn เลยนะครับผม จะเป็น บี วี หรือ Turbo นะครับสองใบนะครับกลางตัวนี้หนึ่งใบก็เอาอยู่นะครับพี่ๆน้องๆผมบอกเลยนะครับผมตัวนี้จบนะครับผมไม่ต้องยกให้หนักนะครับตัวนี้ก็เซียได้เลยนะครับผมอ่าก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับผมให้ดูก่อนว่าใบละ แปดพันเจ็ดร้อย เฮ้ยทำไมมันถึงใบละ แปดพันเจ็ดร้อย อ่ะพี่ๆน้องๆมาฟังนะครับผม ส่วนปากที่ผมใส่ให้นะครับนี่ปากที่ผมใส่ให้ก็จะเป็นปากไลอาเลนะครับตัวนี้ก็กระจายเสียงได้สี่ทิศทางนะครับก็คือมุมกระจายนะครับผมก็คือสองใบก็คุมงานได้นะครับมันไม่ได้เดินทางตรงนะครับตัวนี้ก็กระจายซ้ายขวานะครับเหมือนอยู่หน้าตู้เลยนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับส่วนดอกที่ผมใช้นะครับผมนี่ก็จะเป็นดอกเบิ้ลนะครับดอกคู่นะครับก็เป็นดอก สิบสอง นิ้วไฟเตอร์โครงหล่อนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสำหรับ สิบสอง นิ้วในร้านเราแล้วนะครับผมตัวนี้ไว้นอกไว้ในนะครับตัวนี้เก้าร้อยวัตต์ต่อหนึ่งดอกนะครับสองดอกก็อ่ะประมาณนั้นแหละพี่ๆน้องหาเอาว่ามันจะตกอยู่ที่ใบละกี่วัตต์นะครับผมอ่าประมาณนั้นครับผม ตัวนี้นะครับผมดูเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับผม ว้าว ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยนะครับพี่ๆน้องปีใหม่นี้นะครับผมถ้าพี่ๆน้องๆซื้อไปเปิดนะครับผม เสียงนี่ใสจัดจ้านนะครับที่ผมเปิดให้พี่ๆน้องฟังแต่ละคลิปนะครับผมโดยที่ไม่ได้ผ่านคอร์สสักตัวเลยนะครับก็จะมีแต่ power แล้วก็เข้ามิกเซอร์เลยนะครับผมอ่ามิกเซอร์เข้า power เลยนะครับผมทุกครั้งที่ผมเปิดเพลงนะครับผมจะพยายามไม่ปรุงไม่แต่งเสียงนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับผมถ้าเราไม่ปรุงไม่แต่งเสียงเนี่ยถ้าเสียงมันออกมาดีนั่นนะครับผมมันถึงจะถือว่า อย่างนี้นะครับ very good นะครับมันก็ผ่านนะครับผมถ้ามันผ่านสำหรับเราแล้วไปถึงลูกค้าที่เขามีคอร์สมีอะไรที่มาปรับเพิ่มนะเสียงมันก็ยิ่งใสยิ่งนวลขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ พันห้าร้อย วัตต์นะครับผมต่อหนึ่งใบนะครับพี่ๆน้องๆเนี่ยครับผมสวยเพียวนะครับรูปร่างก็ว้าวสวยจริงๆนะครับผมตัวนี้นะครับใบละ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับรับงานก็คือจบนะครับซื้อไปวันนี้เสียตังค์วันนี้นะครับได้ตังค์คืนแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับถ้าพี่ๆน้องๆซื้อไปเปิดในบ้านหรือว่าร้านอาหารหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมรับงานกลางแจ้งนะครับผม ตัวนี้นะครับผม คนที่รับงานหรือว่าไปรับงานแล้วอยากให้มันจบนะครับคือแนะนำเลยนะครับตัวนี้คือจบนะครับเสียงที่ออกมานี่ผมบอกละเอียดเนียนกริบแล้วก็ใสด้วยนะครับเพราะว่ากลางร้านผมนะครับผมจะเอาผมจะไม่เอาอ่าไม่เอา low มาติดด้วยดอกกลางเลยนะครับผมจะไม่มี mid low เลยนะครับผมมันก็จะมี mid high อย่างเดียวนะครับเอาเน้นแค่กลางกลางก็คือกลางนะครับผมถ้าเอากลางร้านผมไปทำเป็นดอกเบสนะครับผม ไม่มีนะครับไม่มีเนื้อเบสแน่นอนนะครับผมแล้วก็เอาดอกเบสมาร้านผมมาทำกลางก็ไม่มีเลยนะครับไม่มีเนื้อเบสนะครับเอ่อไม่มีเนื้อกลางนะครับกลางมันจะไม่ใสเลยนะครับจะ อ่ามันจะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการทำมาแบบว่าเหมือนบางคนนะครับก็ไม่ใช่บางคนบางที่นะครับเขาก็อ่าทำดอกออกมา mid high mid low แบบนี้เขาทำออกมาให้มัน ทั้งเบสทั้งกลางทั้งแหลมเขาต้องการสามอย่างเลย อ่าบางที่หรือว่าบางดอกก็คือแล้วแต่ว่าคนจะชอบนะครับผมนี่ก็คือ อ่าร้านผมก็จะทำเป็นกลางก็คือกลางกลางแหลมก็คือกลางแหลมไปเลยนะครับเบสก็คือเบสเลยนะครับจะไม่รวมจะไม่รวมกันครับผมอ่ะพี่ๆน้องๆใบละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับปีใหม่นี้รับงานนะครับไม่ว่าจะเป็น outdoor indoor นะครับผม outdoor ก็คือร้านที่เปิดกว้างนะครับผมไม่ใช่ร้านปิดนะครับร้านปิดเล่นไม่ได้นะครับผมตัวนี้มันแรงไปนะครับผมพี่ๆน้องมันก็เล่นได้แต่ว่าผมมีสามสามสเปคนะครับผมสเปคอ่านินดำนะครับผมเป็นดอกนินดำก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นดอกคลาสสิกก็จะอยู่ที่อ่าคลาสอ่านินดำก็จะได้โทนที่เสียงใสๆแต่ตัวนั้นเป็นโครงปั๊มนะครับไว้ สองจุดห้า นะครับพี่ๆน้องใบละ แปดพันสามร้อย บาทก็คือดอกโครงหล่อนะครับแต่ไว้สามนิ้วแต่ว่ามันแค่พันนอกนะครับไม่ได้พันในตอนตอนที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไว้นอกไว้ในนะครับไว้สามนิ้วเหมือนกันนะครับพี่ๆน้องนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับสวัสดีครับ